สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channal นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะทุกคน ก็วันนี้นะครับผมเราจะมานำเสนอเจ้าบราวน์จักรพรรดิล็อกนะครับผมเราจะมารีวิว skill มันกันนะครับผมแล้วก็จะเอาไปเล่น PVP นะครับผมแต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่มัน P100 นี่ครับทุกคน เฮ้ยทำไปได้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย P100 นั้นมันไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับน้องๆครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าทำนะครับผมถ้าเกิดกำลังไม่ถึงก็อย่าทำนะครับผมสำหรับ P100 นะอันนี้ LUNGYUT ทำมาเพื่อความหล่อเท่เฉยๆนะครับ เพื่อความหล่อเท่นะ P100 แล้วก็ P100 เป็นทีมฟาร์มนะทุกคน การที่เรามีทีม P100 เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาฟาร์มแล้วมันจะได้ drop item คูณ 2 อะไรเนี่ยทีม P100 ของ LUNGYUT นะครับเดี๋ยวจะพามาดูทีม P100 ด้วยเลยกันแล้วกันนะทีม P100 ตอนนี้ก็มีนัตสึนะครับผมเป็น P100 นะครับผม นัตสึ P100 ครับผมบราวน์นะครับผมจักรพรรดิล็อกซึ่งทำเป็นตัวที่ 3 ใน ID หลักนะครับผมเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเจ้าเอลซ่าครับผมนอกนั้นก็เป็นพวกเซจูโร่เป็นพวกโกดะนะครับผมซึ่งเป็นตัวแถมในรอบโคโรโบน่ะ LUNGYUT จะทำ P100 เกือบทุกตัวเลยนะครับผมก็มีเจ้าพวกอุลตร้าแมนทีก้าอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะทำเป็น P100 ไปเดี๋ยวเราลองไปตีสักหนึ่งทีแล้วกันนะสำหรับทีม P100 ใน stage ที่ 4 4 4นะครับผมก็ทีม P100 ก็จะประมาณนี้เลยนะมันจะออกตัวมา มันก็จะแบบง่ายๆเลยนะง่ายๆเราฟาร์มเอาหินเอาอะไรมันก็จะง่ายๆมันก็จะ drop เยอะๆหน่อยนะครับผมไปเนี่ยฮะ ทีม P100 นะเรามาเล่น stage หลักลงดันลงฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ประมาณว่าเราจะมาฟาร์มเวลฟาร์มหาหินอะไรต่างๆที่เอาไปอัปเกรดตัวละครตัว Ranger ของเรานะครับเนี่ยครับผม เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ drop มานะครับผมปั๊บนี่ ปั๊บเนี่ย drop ปั๊บมาแล้วมันก็จะเด้งปึ๊บปั๊บมาเห็นป่ะมันก็จะเด้งเป็น2อันนะถ้าเกิดเราไม่มีทีม P100 เนี่ยมันอาจจะเด้งขึ้นมาอันเดียวนะครับผมเป็นเหรียญอันนึงหรือว่าอาจจะเป็น moon อันนึงก็ได้นะครับผมสำหรับทีม P100 นะซึ่งทีม P100 เนี่ยเราทำครบทั้ง2ทีมจะดีมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมส่วนตัวละครของมันนะครับก็ skill หนึ่งเนี่ยครับผมมันจะยกเลิกอมตะนะครับผมแล้วก็ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับผมแล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบด้วยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายคือ damage 30 เท่านะท่านผู้ชม skill 1เนี่ยมัน cooldown 8 วินาทีนะ skill ที่สามารถสร้าง damage ได้เนี่ย cooldown 8 วิทุกคนโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ยแล้วก็ skill 2เพิ่มอัตราการหลบทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะก็มีตัวนี้เข้าไปก็ทีมเราก็จะออก skill รัวๆขึ้นนะครับผมสำหรับตัวเจ้าตัวบราวจักรพรรดิล็อกนะซึ่งเป็น skill 2เนี่ยมันจะ cooldown 9 วินาทีนะ cooldown 9 วินาทีก็มาถึงมันก็จะแบบโยกหัวครับโยกหัวแล้วก็ buff ใช้ skill รัวๆเลยนะแล้วก็ skill 1 skill damage 8 วินี่คือมันไม่ธรรมดานะทุกคนโคตรจะโหดนะผมจะบอกให้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมจุดยืนนะครับผมมันก็ยืนที่จุด380 ก็ค่อนข้างไกลขึ้นมานิดนึงนะไกลนิดนึงนะความเร็วโจมตีก็ค่อนข้างเร็วนะแต่เคลื่อนที่ก็จะ ช้าไปทางแบบ คือจะช้าแต่ช้าไม่มากนะมันก็ไม่ถือกับว่าจะเร็วมากนะสำหรับความเร็วในการเคลื่อนที่หรือการเดินของมันนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็แล้ว skill พิเศษที่ได้มานะตอนนี้ก็คือต่อต้านการหลงเสน่ห์ก็คือ มันจะต่อต้านลำนำเย้ายวนนะครับผมเป็นความสามารถนี้นะครับผมที่ติดมากับตัวของมันนะฮะแล้วก็มีขัดขวางการผลิตแร่นะซึ่งสามารถมา combo กับพวกจระเข้บาวดุริยางอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะมันจะเป็น combo ตัดแร่นะครับผมอ่ะเจ้าตัวบราว จักรพรรดิล็อกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวของมันกันเลยก็แล้วกันนะมันออก skill แบบหล่อเท่ขนาดไหนนะขอบอกก่อนนะตัวนี้ P100 นะครับP100 นะครับนอนนอนไม่ธรรมดานะครับนอนนอนโอเคครับไปเราไปดูที่396เลยก็แล้วกันนะขอเปลี่ยนเป็นทีม1นะทุกคนไป let's go เราไปดู skill คร่าวๆแล้วก็เอาไป PVP กันนะมาครับผมไปแล้วเดินออกมาแล้วครับ buff โยกหัวครับ skill 2นะ skill 2โยกหัวมาแล้ว buff เสร็จแล้วก็โยกอีกหนึ่งทีครับโอ้โหโยกบ่อยเกินตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาครับผม ตีธรรมดาครับผมยังไม่ออก ulti ยังไม่ออก ulti โอ้โหโอ้โหไม่ตายครับมา ulti โอ้โหตายดังตายเรียบร้อยครับไปต่อครับมาตีธรรมดาไปโอ้โหโอ้โหนี่แน่แรงจังครับผมเป็นของ skill ของนักมายากลนะนักมายากลนะออกก่อนออกก่อนเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะทุกคนไปครับเดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้วปั๊บโยกหัวโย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 กหัวเดินไปต่อครับเดินไปต่อครับเดินไปต่อครับย้อย ulti ปั๊มโอ้โหโคตรแรงทุกคนโยกหัวต่อโยกหัวต่อไปฮะโอ้โหนี่ครับผมโยกหัวไป แล้วก็โดนตีตายเลยนะครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งออกมาครับโยกหัวโยกหัวครับผมโยกหัวครับปั๊บเขาให้ ปั๊บก็ให้ตีไปธรรมดาครับผมตีไปธรรมดาครับผมมา ulti มาที่ ไม่ตายครับโดนไปหนึ่งทีไม่ตายโดนสองทีตายนะก็ถือว่าค่อนข้างตายง่ายนะครับผมสำหรับเจ้าบราวน์นักร้องตัวนี้นะครับผมไปโยกโยกไปครับผม ยังไม่ปล่อย ulti ยังไม่ปล่อย ulti เลยนะยังไม่ปล่อย skill 2 skill 1เลยนะทุกคนโยกครับผมโยกไปต่อครับมาเดินไป เดินไปผมไม่ได้ใส่เกียร์ที่มันออก skill นี่ไงมาแล้ว ulti โอ้โห หมดตี้เลยนะทีเดียวครับมันจะไปทางหลังนิดนึงด้วยนะสำหรับ skill ของเจ้าบราวน์นักร้องตัวนี้ครับผมโยกปล่อยบึ้มเห็นปะโอ้โห หายวับไปกับตาเลยครับผมเดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งทีนะทุกคนไปครับผม skill ในด่าน stage หลักนี่นะครับผมมันก็จะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับผมส่วน PVP เนี่ยมันก็จะเป็นมั่วๆอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะไปเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนกันละกันนะครับผมสักหนึ่งทีนะสำหรับตัว P100 ของเราบราวน์นักร้องครับโยกครับโยกครับโอ้โหโยกหัวหล่อเท่ครับผมโยกหัวหล่อเท่เดินมาครับเดินมาครับโยกแล้วปล่อย ulti ครับผมแบมเข้าไปโอ้โหลูกสมุนตายเลยนะ โอ้ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงครับผมลูกสมุนตายเลยทีเดียวนะทุกคนมาไปแล้วก็บัฟตรงนี้แหละโอ้โห ถือว่าลูกสมุนตายนะแต่บอสก็ไม่สะเทือนสักเท่าไหร่นะบอสไม่สะเทือนเท่าไหร่ นี่ครับผมตีธรรมดาครับตีธรรมดาก็เจ็บอยู่นะมา ulti ปั๊ม เลือดลดไปเป็นข้อเลยนะทุกคน ตีไปธรรมดาครับผม โหดจะจัดมาครับผมนี่ครับผม ulti มันแรงนะครับผมสำหรับเจ้าบ่าวนักร้องตัวนี้นะครับ ก็เป็น skill 1นะ skill damage อยู่ที่ skill 1นะครับผมก็ cooldown 8 วินาทีนะก็เน้นให้มันออก skill บ่อยๆนะครับผมแต่อยู่ในทีมรวมที่มันมีการ buff การออก skill reset skill แล้วก็บวกกับเกียร์ดีๆสักหน่อยมันก็จะโหดมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับป่ะเดี๋ยวเราไป PVP กันครับเอาละครับผมเราก็มาอยู่หน้า PVP แล้วนะครับก็ โดนนวดไปอย่างหนักเลยเฮ้ยมาดูทุกคน มาดูเกมตั้งรับนะครับผมคนนี้มาตีแพ้ผมได้อย่างไรครับเนี่ยเรามาดูรูปเกมกันเลยก็แล้วกันนะใช้เป็นทนายนะของเขาใช้เป็นทนายนะ ก็มาดิครับส่วนผมใช้เป็นโมโลฮะมาด้วยนะครับผมใช้โมโลฮะมาด้วยนะฮะดูครับผมเป็นไงครับเกมตั้งรับของผมโอ้ตอนนี้ติดตันจากทนายนะครับผมแล้วก็ยังยืนอยู่ได้นะครับผมยังยืนอยู่ได้นะครับผมไปเดินไปต่อครับ ดูโทวะครับผมเดินมาแบบดื้อๆเลยนะโทวะเนี่ย เดินผ่าเหล่าฝูงชนมาเลยนะแบบดื้อๆเลยนะสำหรับโทวะนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการแช่ไปนะครับผมฝั่งนู้นแช่ฝั่งเราก็แช่นะครับผมมาดูรูปเกมก็ต้องโหมีผู้พิทักษ์มาช่วยด้วยนะครับผมโอ้โหโทวะของเรานี่เถื่อนจัดเลยนะ โทวะนี่เดินมาแบบดื้อๆเลยนะเดินมาแบบ เดินมาแบบโง่ๆง่อยๆเลยนะครับดูดิทุกคนโอ้โหแล้วก็อยู่ไหนครับบาวแสงของผมบาวแสงโอ้โหมีแต่ skill บาวแสงฝั่งตรงนั้นนะมาดูฝั่งตรงนี้บ้างนะครับผมบาวแสงของเราออก skill หรือเปล่านะครับ ปาบเขาให้โอ้โหตายหมดเลยนะ ดูครับท่านผู้ชม บาวแสงของเราครับ ยังไม่ได้ออกมาเอาออกมานิดเดียวออกมาไม่เยอะนะเหมือนบอสจะไม่ค่อยปล่อยบาวแสงนะผมเห็นแต่ damage บาวแสงฝั่งนู้นนะครับผมมาครับผมแต่ตอนนี้คือโทวะเนี่ยแบกจัดๆเลยนะโทวะนี่คือแบบยืนแท้งแบบจัดๆเลยนะทุกคนเห็นปะ นี่แน่ตีครับผมเรียบร้อยครับผมก็ตั้งรับนะนานๆทีจะมีตั้งรับชนะสักหนึ่งทีนะครับผม ก็โดนตียับยับเลยนะคือยับในยับเลยนะทุกคนโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นของเรากันหน่อยก็แล้วกันโอ้โหเจอกับคู่แข่งครับผมคู่แข่งที่เรานี่ไม่สามารถที่จะคาดเคลื่อนได้นะที่ไม่สามารถที่จะลบได้เลยนะครับโอเคครับผมไปเลยครับผมจังหวะนี้มาเริ่มเกมแรกนะครับผมใน PVP ในวันนี้นะครับผม ไปครับผม let's go ไปครับผมบาวแสงเราครับบาวแสงเราต้องโหดแหละบอกเลย บาวแสงปล่อย skill บับเข้าให้โอ้โหแตกครับผมแตกคาตาเลยครับผมมาจังหวะนี้ไปกันต่อโอ้โหแรงจัดๆทุกคนแต่จะไหวหรือเปล่ามันยื้อมันจะค่อยแบบค่อยโดนยื้อมาแล้วเราจะไม่รอดนะจังหวะนี้มาครับผมนี่ดูครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงการฟาร์มหน้าป้อมนะคือฟาร์ม skill กันหน้าป้อมนะครับผมนี่ครับผมมาแล้วบาวแสงครับตอนนี้ครับยังไงต่อ เนี่ยครับ ผมว่ามันเก่งนะบาวแสงเนี่ย ใครไม่มีนี่เหนื่อยนะผมบอกดูดิมัน ulti ของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบไอ้สีม่วงๆครับผมบุ้มลงมาตรงกลางไอ้นี่เลยนะ นี่ครับผมปัดมาหนึ่งทีครับเขาปัดมาหนึ่งทีครับเราดื้อไงเราไม่ใช้ item ครับเราดื้อครับโอ้โหโชว์เหนือครับยังไงฮะจะแพ้หรือเปล่าครับเนี่ยโชว์เหนือครับไปกันต่อแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหเมริโอดัสยังยืนอยู่ได้เหรอเมริโอดัสมันตก meta ไปแล้วไม่ใช้กันแล้วในไลน์ตำนานเขาไม่ใช้กันแล้วทุยในลีกตำนานเขาไม่ใช้กันแล้วมาครับผมบาวแสงของเราบาวนักร้องของเราโอ้โหดูครับบาวนักร้องของเราโอ้โห เนี่ยบาวเราเห็นป่ะทุกคนนี่ครับผม มาเดี๋ยวโดนแล้วจะแพ้เอานะเนี่ยจะแพ้เอานะเนี่ย เดี๋ยวนะครับไปต่อครับผมโอ้โหครับผมมาแล้วฮะจังหวะนี้ นี่ครับผมเริ่มก่อได้แล้วเริ่มก่อได้แล้วไปกันต่อครับลุยกันต่อเลย let's go โอเค โอ้ยเบาแสงโยกหัวครับผมดูครับเดินไปกระบวนเลยนะ <laughs> ก็จะโหดครับผมทุกคนนี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยแตกไปดิ ตูมเรียบร้อยครับผมก็ชนะไปนะในเกมแรกนะก็ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับมีบาวแสงไว้ในทีมนี่ผมว่าอุ่นใจได้เลยนะครับ อันนี้ใครครับเนี่ย จัดไปครับเขาก็มีบาวแสงแม็กแล้วก็มีตัวกันบินมาด้วยนะไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะชนะหรือเปล่านะครับผมมารับชมเกมกันเลยฮะ ก็ผมจะปล่อยบาวแสงกับเอลซ่าออกไปนะไม่ใช่ดิเอลิสปะเอ้ยเอลซ่าถูกแล้วชื่อเอลซ่านะไปครับผมมา ดูฝั่งเขาดิโอ้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ โอ้โหครับคือตอนนี้บาวนักมายากลกับบาวนักร้องนี่คือแบบต้องมีอยู่ในทีมนะถ้าเกิดไม่มีนี่คือแบบดูครับดู buff skill 2ครับเห็นปะที่มันเป็นไฟพุ่งๆขึ้นมา buff skill 2นี่มันเพิ่มให้เพื่อน ใช้อัตราการออก skill ได้มากยิ่งขึ้นนะครับดูครับเนี่ยผมให้ดูเนี่ยเห็นป่ะไหนวะ <laughs> นี่ครับเห็นป่ะ buff skill 2ครับทุกคนโอ้โหชนะง่ายดายเหลือเกินนะเหมือนบอสเขาจะทำงานไม่ค่อยดีนะครับผมเรียบร้อยฮะก็ชนะไปในเกมที่2ทุกคนโอ้โห ถ้าเกิดใครไม่มีบาวตัวนี้นี่คือผมบอกได้เลยว่า ทีมคุณเนี่ยจะลดระดับลงนะแต่ถ้าเกิดมีนะทีมคุณจะเพิ่มระดับขึ้นอย่างสูงมากๆเลยนะครับมา ผมบอกได้เลยว่าบาวนักร้องนี่โคตรจะโหดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตู้ยังอยู่ต้องรีบๆเปิดกันนะท่านผู้ชมต้องรีบๆเปิดกันครับผมถ้าเกิดไม่เปิดนี่ผมบอกเลยว่าคนที่เน้น PVP นี่เหนื่อยแน่ๆนะครับผมดูดิดูครับจะสู้ไหวปะเนี่ย มาครับผมโอ้โหโดนแช่ครับคนนี้ต้องกด item นะถ้าไม่กดไม่ได้นะเราอาจแพ้ได้นะผมมาครับผม มาคู่แข่งของเรา let's go man yeah มาไปแล้วครับผมนี่เบาแสงไม่ใช่เบาแสงเราเรียกว่าเบานักร้องนะครับผมไป โอ้โหโดนพัดครับจังหวะนี้ พัดก็มาดิครับก็มาดิครับมาครับผมก็พัดมาแล้วฮะ นี่ครับผม นี่ครับผมเป็นไงเราลด cooldown Ranger อย่างเยอะครับปล่อยตัวรัวๆมาเยอะๆครับผมปล่อยเยอะๆเลยมาครับผมทีนี้เราก็มาอัดเจมมืดออกมาครับดูดิครับ buff ดีมากๆ buff ดีมากๆ skill ออกรัวๆแล้วครับผมนี่แหละ ulti ทีหายครับผม ulti ทีหายครับผมบอกเลย โคตรจะโหดครับผมทุกคน ดูครับโอ้โห แรงจัดๆเลยนะครับผมเรียบร้อยนะโอ้โหหรือว่าบอสมันอ่อนครับเนี่ย โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะบาวแสง บาวจักรพรรดิล็อกP100ของเรานะครับผมก็ถือว่าตัวละครที่ โหดนะครับผมคิดว่าโหดแล้วก็ skill มันดีมากเพราะว่า cooldown มันน้อยนะ cooldown มันน้อยนะครับผมก็ น่าจะมีไว้ก็ดีนะครับผมตอนนี้ มีตู้อยู่ในตัวเกมนะตู้กาชายังไม่ไปนะก็รีบๆไปเปิดหากันได้นะครับผมส่วนวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channal ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย